สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับกับชาวช่อง ยี่สิบเคเบิลทีวีสีไทยแลนด์นะฮะอยู่กับต้นมูลทัศน์เหมือนเดิมกับรายการต้นเครื่องนะฮะวันนี้หลังปีใหม่ จะพาคุณมาอร่อยกับเมนูง่ายๆเอ่อที่หลายคนเนี่ยว่าชอบทานเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยที่ว่าเป็นกระแสหลายคนผู้ชมรายการบางท่านนะครับและก็คนที่รู้จักอีกหลายคนแหละรวมแล้วเนี่ยเยอะเป็นสิบเขาบอกว่าคุณมีก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งมันอร่อย อ๋อด้วยรสชาติอะไรต่างๆก็ไม่รู้ที่บอกว่าน่าลิ้มน่าลองมากๆก็เลยต้องตามหาแล้วก็มาเจอร้านนี้จนได้ด้านหลังผมนี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือไททานิคชื่อก็น่ารักแล้วจะอร่อยตามที่เขาบอกผมแนะนำกันมาหรือเปล่าวันนี้เราต้องไปลองนะฮะไปเดี๋ยวตามเข้าไปเดี๋ยวไปสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อน สั่งก๋วยเตี๋ยวครับ
รับอะไร
วันนี้ขอรับเป็นเกาเหลากับเส้นเล็กมาก่อนเลย
จ้าโอเคค่ะ
นะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องไปดูในครัวนะฮะว่าตอนเขาทำเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงไปดูกันครับ มาถึงตอนนี้เนี่ยนะฮะต้องตามมาดูเคล็ดลับในการทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยแหมมีเรื่องชื่อลือนามขนาดนี้นะอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนั่นคือพี่นาพี่นาสวัสดีครับ เอาล่ะเมื่อกี้ต้นสั่งไปแล้วนั่นก็คือเส้นเล็กแล้วก็เกาเหลาแต่ที่นี่เราไม่ได้มีแค่บริการแบบว่าอาหารอย่างอ่าพวกก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเส้นๆมีตามสั่งด้วย
จ้าเป็นตามสั่งด้วยจ้ะ
อืมนะฮะเอางี้เริ่มจากเส้นเล็กไปเลยกันดีกว่า
จ้ะ
ให้พี่จัดการเลย
จัดการเลย
เออนะฮะ
ก็เอาชามมาก่อน
ในชามมาเอาชามไหนทางนี้เหรอ
ครับ
จัดไป
เอาสีขาวดีกว่า
ทางนี้เหรอ
ครับ
อ่ะ
อ่าโอเค เปิดฝาหม้อปุ๊บ
อืมหอม
ครับ
อืมอันนี้เหมือนที่ผมบอกไว้ตั้งแต่เริ่มต้นรายการแล้วนะว่าที่นี่เนี่ยมีคนแนะนำมาเยอะว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาอร่อยจริงๆจะอร่อยแบบไหนต้องดูจากน้ำซุปแล้ว น้ำซุป โอ้โห มันก็ดูเหมือนทั่วไปแต่มันหอมจริงนะแต่ตอนนี้ต้องเราต้องมาลองชิมจริงๆว่าเออมันอร่อยชื่อเสียงดังๆเนี่ยเพราะอะไร น้ำซุปนี้เป็นน้ำซุปกระดูกอะไรครับนี่
กระดูกเนื้อหมูจ้ะ
หมู
จ้ะ
เน้นคือหมูอย่างเดียวเลย
จ้ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาถามเคล็ดลับในช่วงการสัมภาษณ์เนี่ยนิดนึงนะว่าเออมันเป็นยังไงมายังไงถึงได้แบบว่าอร่อยจนมีคนแบบว่าต้องพูดและล่ำลือไปถึงขนาดนั้น
เอาเส้นเล็กหน่อยนะคะ
อ่า
ค่ะ
มีอะไร
อ่ะ
แค่แดง
อันนี้คือแบบว่าเวลาเราทำปกติเราเราก็ทำแบบนี้ใช่ไหมครับ
ปกติเราก็ลวกใส่หม้อเลยจ้ะปกติปกติอย่างนี้แหละ
อ่า อันนี้เนื้อเนื้อเป็นแผ่นแบบนี้เลย
จ้ะ
ถ้าใครดูแบบนี้แล้วนะดูในชามแล้วจะรู้สึกเหมือนแบบว่าไปทานพวกชาบูชาบูอะหรือว่าเป็นทานพวกเอ่อราเมงญี่ปุ่นอ่ะที่มีแบบว่าเนื้อวางพาดบนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
จ้ะแล้วก็ใส่น้ำซุป
อ่ะใส่น้ำ ก๋วยเตี๋ยวนี้พี่นางลวกไว้แล้วใช่ไหมนี่
อะไรจ้าลวกไปแล้ว
เออไม่ใช่ไม่หมายถึงอ่าลูกชิ้น
ชิ้น ไม่จ้ะเราเราใส่ตรงนี้พอดียายลวกไว้
อ๋อใส่ไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ใส่ต้นหอมค่ะ
เอ๊ะเรามีเพิ่งสังเกตว่าเราจะมีน้ำน้ำจิ้มอ่าเป็นน้ำจิ้มสูตรของร้าน
จ้ะ
อย่างนี้
จ้ะสูตรเด็ดของร้าน
อ๋ออันนี้คือสำคัญนะครับ
รสชาติ จัดจ้าน
นี่เรียบร้อยหนึ่งเมนูนะครับ
จ้ะ
ไปต่อไปเกาเหลาเลยครับเอาชามไหนครับ
เกาเหลาเลย สีขาวมาค่ะ
นี่นะ
จ้ะคุณสีขาวจ้ะ
ขาวโอ้มันก็นี่ผมใส่แว่นแล้วผมมองสีอื่นเหรอ
เออนางรอก่อนเดี๋ยวไปจอดใต้
อ่า ไปต่อไปเป็นเกาเหลา อืมยังยังแบบว่าหอมเหมือนเดิม แต่ที่ว่าที่เขาบอกว่าพิเศษมันมีแบบว่าพริกน้ำจิ้มสูตรเด็ดของร้าน
จะต้องมีเกาเหลาต้องมีคะน้าด้วยนิดหน่อยถึงจะอร่อย
อืม ต้องมีคะน้ามีถั่วงอก
จะถั่วงอกผักบุ้ง
ผักบุ้ง
จะ จะเป็นหมูก็มีนะคะถ้าคนทานหมูไม่ทานเนื้อ
อืม ครับ คือก๋วยเตี๋ยวสูตรร้านของก๋วยเตี๋ยวเรือไททานิกเนี่ยมันไม่ใช่น้ำตก แต่มันเป็นน้ำข้น
จ้ะเป็นน้ำข้น
อ๋อเราก็ต้องใส่หมูอ่าเนื้อหมูหรือเนื้อนี่เป็นเนื้อแผ่น
เนื้อจ้ะ จ้ะเป็นเป็นหมูก็มีจ้ะ
อ๋อเป็นหมูก็มี
จ้ะ
อ๋อนะฮะให้ลูกค้าเลือกได้สองแบบ
จ้ะจะเป็นหมูเด้งแล้วก็ลูกชิ้นหมู
อืมครับแต่นี้เราก็จะมีเนื้อแผ่นอย่างนี้ให้ให้ลูกค้าทาน
จ้ะ จ้ะ
โอ้ยน่าทานอ่ะ
ก็เราจะให้เยอะหน่อยเพราะว่า มันไม่ได้ใจเส้น แล้วก็
อ๋อเอ้ยอันนี้มีผ้าขี้ริ้ว
สามสิบกีบจ้ะ
เขาเรียกว่าสามสิบกีบเหรอ
จ้ะ <laughs> ผ้าขี้ริ้ว
อีกชื่อหนึ่งมันอ่ะ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ว่าเรียกว่าสามสิบกีบด้วย อ่าเราก็ใส่แบบว่าเหมือนเหมือนกัน
พูดให้เพราะจะ ก็ใส่ชูรส แล้วก็
อืมครับ
จะใส่น้ำซุป
เราจะราดบนตัวน้ำพริกที่เราแบบว่า วางไว้แล้วให้มันผสมลงไปในเครื่อง
จ้ะ จ้ะใครชอบน้ำเยอะก็ขอเยอะเกาเหลา
อืมครับ
ชอบซดน้ำ แล้วก็โรยหอม แล้วก็ใส่กระเทียมเจียว จะโอเค
โอเค อ่ะเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเนี่ยนะฮะใครที่กำลังดูอยู่หิวแน่นอนแต่ช่วงหน้าเนี่ยนะฮะเบรกที่สองเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปคุยกับพี่นางเรื่องสูตรของร้านความเป็นมาที่ตั้งที่อยู่อยู่ที่ไหนจะได้มาทานกันนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันกับต้นเครื่องครับ